สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักนะครับผมสวัสดีพี่น้อง อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อ่ามื้อนี้นะครับผมแอดมินนะครับผมมีโอกาสนะครับผมได้ติดตามหรือพูดคุยกับปู่นะครับผมวัดป่านะครับผมปู่สามสามศูนย์นะครับผมสำหรับงวดนี้พี่น้องครับปู่บอกว่าฝันดีละเด้อพี่น้องครับผม อ่าปู่บอกว่าฝันว่าชีห่มขาวนะครับผม อ่าเขียนตัวเลขนะครับผมให้ตัวเลขชัดแจ๋วเลยว่าสั่นปู่ว่าในความฝันเนาะครับเนาะ ก็สำหรับพี่น้องนะครับผมท่านใดที่เขามารับชมแล้วนะครับผมก่อนออกไปก็อย่าลืมนะครับผม ให้กำลังใจแอดมินนำเด้อพี่น้องครับผม สิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนสำหรับแนวทางดีๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องท่านใดถ้าบ่ชื่นชอบนะครับผมก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าพี่น้องท่านใดถ้า อยากจะเก็บไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ สามารถแคปหน้าจอไว้หรือว่าจดใส่กระดาษไว้เนาะพี่น้องเนาะจะบ่ได้พลาดกันหรือว่าจะบ่ได้ลืม ใน วันที่ จะไปซื้อนะครับพี่น้องเนาะบางที่อาจจะตรงใจกับพี่น้องก็ได้นะครับเลขของปู่เนาะพี่น้องเนาะกับ ปู่ก็ให้มาบ่หลายหรอกครับผมพี่น้องปู่ก็ให้มาตามเลขตามที่ฝันเนาะพี่น้องครับผมตามที่ฝันว่าชีห่มขาวเขียนให้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมเป็นเลขสามตัวเลยนะครับพี่น้องนะครับผมเป็นเลขสามตัวนะครับปู่ว่าชัดแจ๋วเลยว่าสั่นแต่กับปู่ก็มีอ่าเลขนะครับผมเลขสูตรของปู่เพิ่มเติมเข้ามานำอีหลอกพี่น้องนะครับเนาะทำให้พี่น้องเฮาได้เป็นแนวทางนะครับผมย้ำนะครับพี่น้องได้เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาเบิ่งกันครับผมพี่น้องว่าเลขหลวงปู่ที่ว่าชีห่มขาวเขียนให้เป็นเลขตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเลขนะครับผมที่ ปูฝันว่าชีห่มขาวเขียนให้ก็คือแปดห้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแปดห้าหนึ่งครับผมแล้วก็ เลขสามตัวอีกชุดหนึ่งเป็นเลขที่ เลขสูตรของปูนะครับผมปู เฮ็ดสูตรมานะครับผมก็อยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อพี่น้องเฮาจะมีโชคนะครับเนาะมีโชคมีลาภนำนะครับผมก็คือแปดหกแปดเด้อพี่น้องเด้ออ่าส่วนเลขสองตัวกับปูตัดลงมาเป็นห้าเนาะพี่น้องเนาะห้าหนึ่งนะครับผมห้าหนึ่งนะครับผมแปดหกเนาะพี่น้องเนาะอ่าเจ็ดหนึ่งนะครับผมแล้วก็แปดสี่นะครับพี่น้องเนาะอ่าส่วนเลขสองตัวนี้เด่นๆก็คือแปดหกนะครับผม แปดหกนะครับผมอ่าส่วนเลขวิ่งนะครับปูให้เลขวิ่งมานำเด้อพี่น้องครับผมเลขวิ่งบนดาไอ้บนล่างเนาะพี่น้องเนาะก็คือ อ่าสามารถวิ่งได้นะครับผมห้ากับหนึ่งนะครับสามารถวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะกับบนนี้อาจจะมา ถ้าบนล่างก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่เขามาติดตามและให้กำลังใจแอดมินนะครับเนาะอ่าจังไดแอดมินก็ฝากช่องน้อยๆนะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำเด้อครับผมอ่าสำหรับมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับ